หลังจากที่มีภาพของสองครอบครัวอย่างคู่รักณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยาไปทานข้าวแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันในรอบปีนะคะ ก็ทำเอาเกิดประเด็นที่หลายๆคนรอลุ้นข่าวดีว่าสองครอบครัวพูดคุยเรื่องแต่งงานของณเดชน์กับญาญ่าหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทั้งคู่มายืนยันว่าไม่มีอะไร แค่นัดไปทานข้าวปกติสองแม่แฮปปี้ได้เจอกัน เข้าใจที่ทุกคนลุ้นและก็เชียร์คู่เรา แต่ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ จะรีบบอกแน่นอน ไม่กดดันโดนจับตาและก็ถามบ่อยๆ เมื่อถามสาวยาย่าว่าถ้าฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเร็วๆนี้ จะพร้อม say yes หรือไม่เจ้าตัวก็ไม่ขอตอบ บอกว่ารอให้มาขอก่อนดีกว่าณเดชน์พูดเลยว่าถ้าถึงวันนั้นเมื่อไหร่ จะทำให้ดีที่สุดสำหรับการขอแต่งงานนะคะ